โมจิมาหาหมออีกแล้วครับ เมื่อวานเล่นกับเพื่อนสงสัย เลียกัน วันนี้ปวดท้องแน่เลยกึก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 น่าจะปวดท้องนะกึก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 เดี๋ยวดูคุณหมอจะว่ายังไงเนาะ สั่นกลัวนะสั่นกลัวโมจิเขาจะกลัวเวลามาหาหมอ รู้แล้วร้านนี้ก็มาสองสามครั้งแล้วครับ ที่โรงพยาบาลสัตว์เมืองเพียวเนี่ยก็คือเป็นร้านประจำของพี่โมโม่นะครับ ก็โมจิก็มาสองสามครั้งแล้ว แต่วันนี้กลัวสั่นไปหมดเลย ไม่สบายหรอกไม่สบายเนาะ ไม่สบาย
ไม่เอาไม่กลัวไม่กลัว
เมื่อไหร่จะถึงคิวเราโมจิ เมื่อไหร่จะถึงคิวเรา เมื่อไหร่จะถึงคิวเรา เราปวดท้องแล้วนะเธอ เราปวดท้องแล้วนะเธอ วันนี้เราไม่กินข้าวนะวันนี้เรามาหาหมอเราไม่กินข้าวแล้วเราก็ท้องร้องปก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 สงสัยเราจะปวดท้องนะ เราเลียเพื่อนเอ้ยเมื่อวานไม่เลียเพื่อนเมื่อวานกินน้ำแก้วเดียวกันเลยเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยหน้าตีเลยพ่อเนี่ย ตีพ่อเลยดีกว่า ตีพ่อเลยดีกว่า
เลียปากกันเมื่อวาน
เดี๋ยวลองดูน้ำหนักโมจิหน่อยนะโมจิหนักเท่าไหร่แล้วไม่ได้มา แป๊บหนึ่งนะ อย่าเลียลูก สามจุดห้ากิโลกรัม เหมือนน้ำหนักจะลดลงเนาะโมจิ น้ำหนักลงป่ะคราวที่แล้วมา สามจุดหก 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 สามจุดห้าวันนี้ สามจุดห้า ครับ
ไข่หายไปแล้ว
วันนี้ สามจุดห้า กับอายุเก้าเดือนครับผมเก้าเดือน สามจุดห้า ครับ โอ้โดนไปสามเข็มครับวันนี้โดนไปสามเข็มครับ โดนไปสามเข็มครับ ไปสามเข็มครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ
ไม่มีไข้ครับ
นี่ นี่พันมาด้วยเท่เลยครับผมแหม ไม่มีไข้ครับแต่วันนี้โมจิ มีกรดในกระเพาะเยอะครับหมอบอกมีกรดในกระเพาะนี่ยังสั่นอยู่เลย มีกรดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ
อะไรติดนักหนาโมจิ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับหกชั่วโมงแล้วเนาะ
ข้าวไม่กิน
หกชั่วโมงก็มาหาหมอ
ของดังมาก
ท้องดังมากเลยหายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
อ๋อพรุ่งนี้ทำไม
พรุ่งนี้มาใหม่
เป็นน้ำตาลตาไหล
น้องโมจิไปก่อนนะครับ
ดื้อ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 ใครเนี่ยใครดื้อ
ทางนี้ดีกว่าอย่าลืมกดติดตามช่องน้องโมจิด้วยนะครับพี่ฮารุนครับ พี่ฮารุนยังกดติดตามไม่ได้นะครับ
กดหรือว่ายังไม่รู้เลย